เราจะวาดรูปด้วย Procreate ใน iPad อันนี้เป็นงานที่วาดไปแล้วแล้วเราเซฟไว้ ถ้าเราจะเริ่มงานใหม่ เห็นเครื่องหมายบวกไหมคะ พอบวกเข้าไป อันนี้คือการเลือกขนาดของรูปที่เราจะวาด เช่น วาดแบบเต็มหน้าจอ มันก็จะขึ้นมา พอเต็มหน้าจอเสร็จบางทีเรามองไม่ค่อยชัด เราก็ใช้2นิ้วแบบเนี้ย โอเคนะ พอ2นิ้วแล้ว เราทำไงต่อ เราเห็นปุ่มสีไหม อันนี้คือการเลือกสี ก็จะเลือกได้หลายแบบ เช่น วงกลมแบบนี้ หรือเป็นเส้น หรือจะเอาแบบนี้ ได้ทั้งนั้น สมมุติเราถนัดอันนี้มากกว่า แล้วเราก็จะเลือกสี สมมุติเราเลือกสีเหลือง เห็นปุ่มสีเหลืองไหม เราเลือกสีส้ม สีส้ม เราเอาสีอ่อน สีแก่ สีเข้ม สีอะไรเนี่ยได้หมด สีชมพู อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลือก พอเราเลือกเสร็จแล้ว สมมุติวันนี้เราลองวาดรูปวิวง่ายๆเนาะ เราก็เอาสีฟ้าสวยๆนี้แล้วกันนะ เสร็จแล้วไปดูพู่กัน เหมือนเราจะเลือกพู่กัน ตอนนี้เราจะต้องวาดเส้นวิวนะ เป็นเส้นขอบฟ้า เราเลือกโมโนไลน์นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกอีก สมมุติเราเลือกอันนี้แล้วล่ะ เราก็ดู อันนี้เส้นโมโนไลน์จะเกิดจากตัวนี้นะคะ ซ้ายมือเนี่ย มันจะมีว่า เอ๊ะ เราจะวาดสเก็ต วาดรูป ศิลปิน วาดรูป ฐานวาดรูป อะไรก็แล้วแต่ เราก็ลองเล่นไปเรื่อยๆ เล่นไป สมมุติเราเลือกอันหนึ่ง สมมุติ แต่ตัวโมโนไลน์เนี่ย มันจะทำให้เป็นเส้น แล้วเราจะลองแบ่งรูป สมมุติเนี่ยนะ สมมุติเราเอาเส้นขอบฟ้า เห็นไหม พอเราวาดเสร็จ เราหยุดสักพักหนึ่ง มันจะทำให้มันเป็นเส้นตรงได้ โอเค เราเอาเส้นฟ้าอยู่ข้างบน พื้นดินเอาเป็นสีเขียวหรือสีน้ำตาลดีนะ สมมติเอาสีเขียว แล้วก็ลากจากตรงนี้นะ ลากมา โอเค ตอนนี้เราก็จะมาแต่งกันละ สมมุติเราจะวาดท้องฟ้า มาที่เครื่องมือ สมมุติว่าเราเลือกออร์แกนิก เราลองให้เกิดสีก่อนนะ เห็นไหม มีเมฆ เมฆฝน เราเลือกไป ให้มาเป็นสีฟ้าก่อนนะ โอเค แล้วเราก็เลือก เมฆควรจะเป็นสีอะไรดีนะ เอาสีเข้มก่อน ต้องกดอย่างนี้นะ ดูว่าปุ่มเนี้ยขึ้นสีหรือยัง สมมุติเราเลือกสีเข้มสุดเลย โอ้ เวอร์ไปไหมลองดูนะ เห็นไหม เมื่อเราเลือกเมฆฝน มันก็จะขึ้นเมฆฝนมา เห็นปะ ตอนนี้เมฆมันต้องมีหลายสีจริงไหม อ่ะ ลองเลือกสีออกขาวๆสิ เอาเลือกขาวสุดเลยสิ เห็นไหม กดหนักมันก็เข้มอย่างเงี้ย กดเบา ซ้ายมือสองอัน อันนี้คือความกว้างใหญ่ ลองดูนะ เอาสีอื่นจะได้เห็นชัด สมมติท้องฟ้าเป็นสีส้ม เอาเส้นกว้างใหญ่เลยนะ นี่ มันก็จะกลายเป็น โอ้ เต็มไปหมดเลย ตัวนี้ถ้าไม่เอาล่ะ เราก็จะมีตัวนี้ ตึง ตึง ไม่เอาละ เอาเล็กๆดีกว่า จะได้เห็นก้อนเมฆชัดๆ อ่ะ เอาสีส้มเนาะ เอาสีส้ม พระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนเช้า ต้องดูว่าข้างบนเนี่ยขึ้นสีส้มไหม ไม่ขึ้นต้องกดอีกทีนึง เอาละ ลองดูนะ กดสี เห็นไหม โอ้ ยังใหญ่อยู่เลย ไม่เอา เอาเล็กๆ ลากมาทางนี้ ซ้ายมือ เอา นี่คือซ้ายมือนะ โอเค ลองดูอีกทีนึง เราปรับหน้าจอยังไม่ค่อยดี สมมติกดอย่างนี้ จึ๊บจึ๊บ เห็นไหม อยากได้เข้มมากก็กดชึกชึก โอเค มันต้องมีสีเหลืองด้วยใช่ไหม กดสีเหลือง โอ้ โอ้ ตรงนี้เป็นสีเข้มสีอ่อน ลากลงมานี่คือสีอ่อน ลากขึ้นไปคือสีเข้ม กดนานก็ยิ่งเข้มใหญ่เลย เห็นไหม เอาละ เราได้ท้องฟ้าแล้วนะ เราก็จะมาลองดูก้อนเมฆ ตอนนี้วาดรูปพระอาทิตย์ดีไหม มันมีคำว่า luminate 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 นี่มันแปลว่าทำให้แสงสว่างสดใสอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วมันมีรูปพระอาทิตย์เลย <coughs> เห็นไหม ลองดูสิ โอเค ให้มันขึ้นแสงก่อนนะ อ่ะ สมมุติว่าพระอาทิตย์ควรจะเป็นสีออกขาวๆใช่ไหม เรากดไปสิ เห็นไหม ตอนนี้เราเลือกพระอาทิตย์ดวงเล็กเกิน เอาใหม่ เอาใหญ่ๆ ก็ถอยหลังไป Luminate กดเข้าไปอย่างนี้นะ กดซ้ำ ยังไม่ขึ้นเลย มันก็จะให้เราเลือก ขนาดใหญ่ไหม ใหญ่มาก ปานกลาง ความถี่ห่าง เราลองดูนะ จะใหญ่ขึ้นไหม กดแชะไปเลย มาอยู่ข้างล่าง อุ้ย สองดวงเลย เอาลบออกก่อน โอ้ โอ้ ออกก่อน แปลว่ามันยังดวงไม่ใหญ่มั้ง เอาใหญ่ๆ เอาใหญ่ๆ ก็เอาซ้ายมือ นี่นะ เห็นไหม โอ้ พระอาทิตย์อยู่ตรงนู้น เอาใหม่ เอามุมนี้ ทำไมตอนนี้ทำพระอาทิตย์ไม่เก่งเลย เราก็ลองเล่นไป อ่ะ ไม่เอาละ เอาอีกแบบดีกว่า สมมติทำอีกแบบหนึ่งก็คือ ไปที่เครื่องมือใหม่ ไป Luminate นะ แต่เลือกอันนี้พอ Light Brush ดูนะ เมื่อกี้เนี่ยเป็นรูปพระอาทิตย์สวยมีแสงข้างๆ เอ๊ะ แต่ทำไมทำไม่ได้ เอาลองใหม่ เราจะให้พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหม